สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูมะม่วงน้ำปลาหวานมาแบ่งกันอร่อย เป็นเมนูที่ทำง่ายและเก็บไว้ได้นาน และไม่น้อยหน้าเลยค่ะที่จะนำมาต้อนรับแขก เป็นของฝากก็ถูกใจ เรามีวิธีทำรออยู่แล้วค่ะ
รสชาติจี๊ดจ๊าดสะใจ คงถูกใจใครหลายๆท่านประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ทำขายแล้วก็ทำทาน ทุกคนติดใจแล้วก็บอกว่าอร่อย ไม่ได้ชมฝีมือตัวเองนะ แต่ถ้ากล้าทำออกมาแบบนี้ก็แสดงว่าต้องพอใช้ได้ค่ะ สามารถทำขายได้เลยนะคะ
วันนี้เรามาชวนทำน้ำปลาหวานกันค่ะ เราจะใช้เป็นกุ้งแห้งก็ได้ หรือจะใช้เป็นเนื้อปลาแห้งก็ได้นะคะ เนื้อปลาแห้งบางชนิดก็หอมอร่อย บางชนิดก็จะออกเหม็นคาวนิดนึงนะคะ เราก็เลือกเอามะม่วงลูกเล็ก ๆ แบบนี้ค่ะ ชวนน้ำลายไหล เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าส่วนผสมเราใช้ประมาณแค่ไหนนะคะ ส่วนประกอบของเขาก็จะมีน้ำตาลทรายใช้ 300 กรัม น้ำตาลปี๊บ 100 กรัม หอมแดง หัวหอมประมาณ 5 หัว 2 ขีด 3 ขีดอย่างเงี้ย หั่นหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะหั่นหอมไว้ให้หมดเลยนะคะ มีพริกค่ะ พริกชี้ฟ้า พริกถ้าใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ แล้วแต่ที่เราชอบเลย เสร็จแล้วเราก็เอาพริกมาหั่น เวลาเราจะไปบ้านเพื่อนนะคะ เด็ดที่สุดเลยก็คือน้ำปลาหวานนี่แหละค่ะ โอ้เพื่อนนี่กรี๊ดกันทุกคนเลยค่ะ บางครั้งหามะม่วงไม่ได้ก็จะใช้แอปเปิลเขียวนะคะ เจมคลิปจะเป็นแอปเปิลเขียวที่กรอบแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็ไม่เข็ดฟันค่ะ หั่นพริกไว้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเคี่ยวในน้ำจิ้มกันค่ะ มีกุ้งแห้งค่ะถ้าเป็นกุ้งแห้งเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปปั่นก่อนนะคะ ให้มันละเอียดเลยนะคะ อย่าใช้ทั้งตัว ถ้าเราใช้ทั้งตัวแบบนี้มันจะแข็งมากเลยค่ะ ใช้ประมาณสัก100 กรัมก็ได้นะคะ เราก็มาปั่นกันเลยค่ะ ละเอียดเลยนะคะ เราก็จะมีน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แต่อย่าเอาเค็มมาก เราปรับปรุงเปลี่ยนรสชาติได้ค่ะ น้ำปลานะคะ เราใช้ 50 กรัมค่ะ ก็จะมีกะปิค่ะ ช้อนแกงครึ่ง ถ้าเราใช้น้อยอ่ะมันก็จะไม่ค่อยหอมเนาะ เดี๋ยวเราเอากะปิไปคั่วบนเตาให้หอมเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นกลิ่นมันจะแรงมากๆเลยค่ะ เวลาเราไปเคี่ยว ถ้าใครไม่คั่วนะคะ เอาไปย่างด้วยใบตองก็ได้ค่ะ เพื่อกำจัดกลิ่นของกะปิที่แรงมากเกินไป คั่วให้เขาแห้งเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาทุกอย่างใส่ลงไปรวมกันแล้วก็เคี่ยวค่ะ เราจะเอาน้ำตาลมาใส่เลยค่ะ
น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปรี๊บใช้เป็นครึ่งๆกับน้ำตาลทรายได้ค่ะ
หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กุ้งแห้ง เราเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ก็เริ่มเคี่ยวรวมกัน น้ำตาลก็จะเริ่มละลายเป็นน้ำหอมก็จะเป็นน้ำนะคะ เราใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็เริ่มเคี่ยวเลยค่ะ บางครั้งถ้าเราได้กุ้งบางชนิดมาเนี่ย กุ้งเขาจะเค็มมากเลย ใส่ทั้งน้ำปลาไปเยอะๆ ใส่กุ้งไปเยอะๆ อาจจะเค็มแล้วก็ต้องเพิ่มน้ำตาลกันไม่หยุดเลยนะคะ เราจะค่อยๆเติมได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติดู เริ่มต้นเราก็ใส่ประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราเห็นว่าดูแห้งเกินไปน้ำมาใส่นิดนึงได้ค่ะ นิดนึงอย่างนี้นะคะ เพื่อทำให้น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บละลายเข้ากันได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวก็จะเคี่ยวนานไม่เสร็จสักที เคี่ยวไม่ต้องไฟแรงมากนะคะ นี่นะคะยังไม่ทันไรก็เริ่มดูน่ากินแล้วค่ะแต่ว่าแบบนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บได้ไม่นานเราต้องการเก็บเขาไว้ทานนานๆเคี่ยวครั้งเดียวเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ แต่ว่าต้องเคี่ยวให้ดีจริงๆเลยนะคะ น้ำออกมาเยอะแล้วนะคะ ถึงบอกว่าอย่าใส่น้ำไปเยอะก็ช่วยเขาได้นะคะ ตอนเริ่มต้นนิดนึงเคี่ยวไปสักแป๊บนึงนะคะ พอน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วเราก็จะมาลองชิมดูว่าขาดอะไรไหมถ้าขาดเราก็เติมเคี่ยวมาได้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ทั้งน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วก็ห่อที่เป็นหัวใหญ่ๆอยู่นี้น้ำในหม้อคือเต็มแบบนี้เลยค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่มน้ำไปแค่2ช้อนโต๊ะเองนะคะ เพราะว่าเราไปช่วยให้เขาน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายละลายเร็วขึ้นค่ะ แต่อย่าใส่เยอะมากนะคะ เยอะๆก็จะเหลวเกินไปค่ะ ก็จะทำให้เราเคี่ยวนานถ้าเราจะเห็นว่าฟองอากาศลอยอยู่เนี่ยนะคะดูเล็กๆค่ะ เราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนฟองอากาศเริ่มโตขึ้นถ้าเหนียวเกินไปเขาก็ยังไม่เข้ากันดีนะสามารถเติมน้ำไปได้อีกนิดนึงค่ะ วิธีนี้จะทำให้เราเก็บน้ำปลาหวานได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเวลาเราจะทานเมื่อไหร่แค่เราหั่นพริก หั่นหัวหอม แล้วก็เอากุ้งโรยแค่นี้เราก็มีน้ำจิ้มไว้ทานได้ตลอดเวลาแล้วค่ะ จะใส่ตู้เย็นจะใส่ช่องฟรีซไว้ก็ได้นะคะไก่จะเห็นว่าฟองอ่ะเริ่มหนาขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าน้ำตาลน่ะเขาดูเหนียวเกินไปสามารถเอาน้ำมาเพิ่มให้เขาได้นะคะ นิดหน่อย เคี่ยวไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ฟองเริ่มใหญ่อย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาเติมได้นิดนึงค่ะค่อยๆเติมไปนิดนึง แล้วเราก็ชิม ลองชิมดูแล้วนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ว่าเค็มไปนิดนึงค่ะ
เพิ่มน้ำตาลทรายไปประมาณ 30 กรัมค่ะ
เคี่ยวจนเข้ากันดีจนออกสีน้ำตาล เคล็ดลับของเขาก็คือการเคี่ยวให้ได้ที่เลยค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำตาลไปแล้วนะคะ แล้วก็เคี่ยวมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วค่ะ ก็เคี่ยวน้ำเชื่อมน้ำจิ้มนะคะ ได้มาประมาณฟองขนาดนี้นะคะ อย่าให้ฟองใหญ่เกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าฟองใหญ่เกินไป เดี๋ยวน้ำจิ้มมะม่วงของเราก็จะกลายเป็นแตงเมนะคะ เราสังเกตดูได้เพราะว่าถ้าฟองยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่น้ำเชื่อมก็จะยิ่งแห้งมากขึ้นเท่านั้นค่ะเราก็ให้เขาเป็นฟองเล็กๆ พอประมาณแบบนี้ค่ะ พอได้ที่และเย็นแล้วก็จะแข็งพอดีค่ะ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะตักจากหม้อไม่ได้นะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลังจากที่น้ำจิ้มเราได้ที่แล้วนะคะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือจะไม่ เหนียวจนเกินไปนะคะ ตอนนี้ร้อนจัดนะคะ เทลงไปก็จะเป็นน้ำแบบประมาณนี้นะคะ พอเย็นแล้วก็จะเหนียวขึ้นค่ะ ขนาดนี้กำลังพอดีค่ะ ก็ดับไฟนะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ในหม้อนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูกันนะคะ ว่าที่เราใส่น้ำตาลเพิ่มไปรสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ รสชาติดีทีเดียวค่ะ เมื่อกี้เค็มไปนิดนึง เข้มข้น น่าทานมาก น้ำจิ้มของเราก็เคี่ยวมาคือได้ที่แล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นเราจะใช้เมื่อไหร่แล้วก็ตักแยกมาใส่ถ้วย หั่นพริกหั่นหอม ใส่กุ้งแห้งลอยข้างบนอีกทีนึง แล้วที่เหลือนอกนั้นก็ใส่กระปุกเก็บไว้ได้เลยค่ะ พักไว้ก่อน ฟองขาวๆนี่เป็นฟองของกุ้งแห้งค่ะถ้าเขาเดือดแล้วมีความหนาแน่นเขาก็จะเป็นฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเย็นลงไปแล้วฟองพวกนี้ก็จะหายไปหมดค่ะ เราทิ้งไว้เย็นแล้วเขาจะแข็งขึ้นอีกนะคะ มาดูน้ำปลาหวานกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนที่ร้อนๆอยู่เราจะดูเหลวมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูตอนนี้นะคะ ดูเหนียว พร้อมที่แบบว่าจะเอามะม่วงจิ้มทานได้แบบง่ายๆเลยอะค่ะ แล้วก็ถ้าใครชอบกุ้งเป็นตัวๆนะคะ ให้ล้างกุ้งให้สะอาด เราก็ใส่ไปตอนที่เคี่ยวได้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันแข็งอยู่แล้วเราเอาใส่ลงไปอะเขาจะแข็งมากเลยนะคะ แล้วก็เคี้ยวไม่ได้ เรามาเตรียมส่วนของน้ำปลาหวานกันนะคะ กุ้งล้างให้สะอาดแล้วก็ซับกระดาษทิชชู่ไว้ เตรียมหั่นหอมแดงไว้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็พริกแดงนะคะ หอมแดงหั่นตามที่เราชอบเลยนะคะ เอาไว้โรยหน้า เตรียมกุ้งไว้นะคะ แล้วก็มาหั่นมะม่วงกันค่ะ เตรียมน้ำไว้ก่อนที่เราจะหั่นมะม่วง จะได้ไม่ดำแล้วก็มีรสชาติดีแล้วก็กรอบนะคะ จะเอาเกลือใส่ในน้ำใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลาย แล้วก็เอาน้ำแข็ง2ก้อนเนี่ยใส่ลงไปค่ะ สีจะได้ไม่ดำแล้วก็กรอบอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็มาหั่นมะม่วงกัน เราก็ปอกเปลือกให้เขานิดนึง เอาตามความชอบเลยนะคะ ตอนที่ซื้อมาสดๆก็ไม่ได้กิน ก็แช่ ไม่ให้เขาดำ เอาแช่ใส่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาหั่นกัน เขาจะได้กรอบๆค่ะ ถ้าใครชอบแบบไหนก็หั่นแบบนั้นเนาะ จะหั่นทางขวางนิดนึงนะคะ ชิ้นบางๆนิดนึงก็จะทานง่ายหน่อย ก็หั่นมะม่วงนะคะ แล้วก็แช่ไว้ในน้ำเย็น เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกรอบๆหน่อย แต่วันนี้ไม่ได้ทำขายก็จะเอาแค่พอทานนะคะ แล้วเราก็จะมาจัดจานกันเลยค่ะ น้ำจิ้มรสชาติดีมากเลยค่ะ ชิมแล้ว หนาๆแบบนี้กุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ กุ้งพริกแล้วก็หอมนะคะ ดูน่าทานมาก ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะเข้มข้นนิดนึง ไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวว่าทานคนเดียวจะไม่หมดเนาะ เอาพริกโรยหน่อย ให้สวยงาม เผ็ดแล้วเผ็ดอีกอะไรประมาณอย่างนั้นค่ะ แล้วก็เอาหอมโรยนิดนึงค่ะ เดี๋ยวกุ้งโรยอีก กุ้งตัวโตแล้วก็นิ่มมากค่ะ ถ้าเมืองไทยบางทีเขาก็จะใช้กุ้งตัวเล็กๆสีแดงโรยก็ดูน่าทานไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วแต่ใครสะดวก แล้วแต่ใครชอบ ใครจะใส่ลูกโดดก็ได้นะคะ ถ้าเมื่อกี้ก็ไปเด็ดพริกมาอีกที่ต้น เอามา4 เม็ดจะมาทำลูกโดด ถ้าหั่นแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นค่ะ ก็อยากให้แค่สวยๆ มาวางไว้บนนี้เนาะ ก็ดูน่าทานไปอีกแบบนึงเลยค่ะ เราก็ได้ละน้ำจิ้มกุ้งแห้ง ได้ละ น้ำจิ้มของเราก็เข้าไปอยู่ในถ้วย แล้วก็ตกแต่ง แล้วมะม่วงนี่ก็คือพร้อมมากๆเลยค่ะ แช่น้ำเกลือแล้วก็ใส่น้ำแข็งไว้นิดนึงให้เขากรอบนะคะ เพราะว่าทิ้งไว้หลายวันละ สีเขาก็ดูจะไม่ค่อยสวยไม่เหมือนตอนที่ซื้อมา แต่ว่าข้างในเขายังดีอยู่นะคะ น่าทานมาก มะม่วงแช่น้ำแข็งแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ได้แป๊บหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นเลยค่ะ ก็เอามาซับน้ำบนกระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ ใช้น้ำเกลือแช่กับมะม่วงเปรี้ยวๆเนี่ย รสชาติออกมาน่าจะอร่อยดีนะคะ ขนาดปกติแล้วเวลาเราไม่มีน้ำปลาหวานเนี่ย เรายังใช้มะม่วงจิ้มกับเกลือทานกันเนาะ ก็ยังทานได้พริกป่น น้ำตาลแล้วก็เกลือเนาะ <laughs> สมัยเด็กๆก็เคยกินกับเขาเหมือนกันค่ะ บางคนนี่จิ้มปลาร้าด้วย โอ้โห แซ่บกันใหญ่เลย เป็นกระดาษสำหรับทำครัวนะคะ เราก็เอามาซับให้เขาสนิทแล้วก็แห้ง เตรียมตัวมาจัดจานกันเลยค่ะ นี่เราก็มีดอกไม้ไว้แล้ว แขกไปใครมาเนาะ ใครมีชิ้นใหญ่ก็น่าจะสวยงามกว่านะคะ ได้ดีที่สุดแล้วค่ะ หาได้แค่นี้ รีตักใส่ถ้วยไว้นะคะ นิดนึง เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ตักแล้วก็ชิม กรอบ อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ เราตกแต่งดอกไม้นิดนึงนะคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขกับมะม่วงน้ำปลาหวาน แบบง่ายๆ รสชาตินี้บอกเลยค่ะว่าเยี่ยมมากๆค่ะ ใครชอบลูกโดดจัดกันไปเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร็อพของเรา อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ เท่าที่หาได้ในบ้าน กล้องของเราก็กล้องวิดีโอ iPhone ธรรมดาเลยค่ะ เราเน้นที่สูตร ความอร่อย ความสะอาด เป็นสูตรดั้งเดิมที่ทำขาย ทำแจกเพื่อน <laughs> แล้วอย่าลืมเอาไปทำทานกันนะคะ ทำติดบ้านไว้ จะทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมา แล้วเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ